เอาละครับช่วงที่แล้วบอกไว้แล้วว่าเราจะมาทำอาหารเช้าง่ายๆที่มีส่วนประกอบของจมูกข้าวสาลีนะครับง่ายที่สุดนะครับสมูทตี้ครับแต่ทีนี้เวลาที่เราพูดถึงสมูทตี้นะครับเราก็ต้องคิดถึงผลไม้ทีนี้ผลไม้อะไรล่ะครับที่จะให้พลังงานแล้วแต่เลยนะครับอยากจะทานแอปเปิลก็ได้หรืออะไรก็ได้แต่สำหรับพลวันนี้ ผมว่ากล้วยแล้วกันครับก็เป็นผลไม้ที่ให้พลังงานได้ดีที่สุดแล้วนะครับ ครับผมทีนี้สำหรับสมูทตี้นะครับถ้าบุคคลทั่วไปก็คงจะคุ้นเคยกับการที่ว่าจะต้องเป็นโยเกิร์ตนะครับจริงๆแล้วจะเป็นโยเกิร์ตก็ได้หรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าบางคนมีความรู้สึกว่ามันหนักไปจะใส่นมก็ได้หรือบางคนที่สมมุติว่าแพ้นมวัวนะครับก็จะเปลี่ยนเป็น นมถั่วเหลืองก็ได้ ไม่เป็นไรครับวันนี้เราเอาแบบธรรมดาธรรมดาก่อนนะครับเอาโยเกิร์ตแล้วกันครับแล้วถ้าเกิดต้องการเพิ่มความหวานผมเอาน้ำผึ้งแล้วกันนะครับแต่เนื่องจากว่าโยเกิร์ตเขาค่อนข้างจะข้นนิดหนึ่งนะครับเราหาอะไรมาทำให้เขาเหลวลงนิดหนึ่งน้ำแอปเปิลแล้วกันครับก็ใช้ โยเกิร์ตอันนี้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะใช้โยเกิร์ตที่มีความหวานด้วยเราอาจไม่ต้องใส่พวกน้ำผึ้งก็ได้นะครับก็ใช้ประมาณครึ่งถ้วยแล้วกันครับแล้วก็น้ำผึ้งนะครับเพื่อเพิ่มความหวานแล้วแต่คนเลยนะครับหวานมากหวานน้อยสำหรับผมผมว่าช้อนชาเดียวก็พอแล้วครับน้ำแอปเปิลแล้วกันนิดนึงนะครับถ้าเกิดเราไม่มีจะเป็นน้ำส้มหรือน้ำอะไรก็ได้นะครับเอาละครับเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะปั่นแล้วนะฮะ ปั่นน้ำใช่ไหมครับก็ต้องเลือกโปรแกรมให้ถูกเครื่องที่พลใช้เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะมีพลังที่สูงทีเดียวนะครับสามารถทำอาหารก็ได้นะก็หมายความว่าบดพริกแกงหรืออะไรก็ได้นะครับแต่วันนี้เราปั่นสมูทตี้เพราะฉะนั้นเราใช้ฟังก์ชันแค่ปั่นเครื่องดื่มก็เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วครับไม่ถึงครึ่งนาทีเลยทั้งหมดทั้งมวลนะครับเราลืมพระเอกของเราไปแล้วครับจมูกข้าวสาลีครับ เจอแล้วอยู่นี่เองจมูกข้าวสาลีนี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้เนี่ยเราต้องใช้ที่ใหม่ๆนิดนึงนะครับอย่างหนึ่งก็คือว่าจมูกข้าวสาลีเขาจะมีน้ำมันนะครับเวลาที่มีกลิ่นหืนเนี่ยครับไอตัวไขมันที่มันมาจากกลิ่นหืนเนี่ยครับอันตรายมากเลยแทนที่จะเป็นประโยชน์ก็จะไม่ดีต่อสุขภาพซะอย่างนั้นนะครับก็โรยเขาลงไปที่ข้างหน้าสมูทตี้ของเรานะครับ